สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมกับลูกชายของผมนะครับน้องก้องนะครับ ก็มาเจอกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ เราก็จะมาพูดกันเรื่องเดิมๆเนาะ คืออย่างนี้ครับทางเพื่อนๆที่ชมอยู่ทางบ้านอ่ะ สอบถามเข้ามาว่าการเตรียมต้นบำรุงต้นสะสมอาหารทำยังไงบ้างนะครับ ผมก็จะมาบอกวิธีการของผมนะครับ อาจจะไม่เหมือนท่านอื่นนะครับแต่ว่า ผมรู้สึกว่าการดูแลทุเรียนอ่ะเหมือนกับเราแต่งตัว ไปไปเที่ยวครับ บางคนทาโลชั่น ก่อนแล้วก็ทาแป้ง ก็สวยงามนะครับ แต่บางคนเนี่ย เอ่อต้องทารองพื้นทา ครีมทา อ่ะมันหลายขั้นตอนนะครับมันทำให้แต่ก็ไปออกงานเหมือนกันแล้วก็ความสวยความงามมันก็คล้ายๆกันนะครับ วิธีการของผมก็เหมือนกับการทาโลชั่นและทาแป้งออกงานเลยครับคือเน้นง่ายๆนะครับ คือง่ายๆของผมมีมีวิธีการดังนี้นะครับเพื่อนๆคือผมจะใส่ สิบห้า ห้า ยี่สิบ สลับกับเคมี อินทรีย์ หกสามสาม แล้วก็ทุกครั้งที่มีการแทงใบอ่อนผมจะใส่ยิปซัมร่วมด้วย ลดปริมาณลงครึ่งหนึ่งของเวลาปกติ คือครึ่งหนึ่งของตอนเรามีลูกมีดอกอะครับสมมุติว่ามีลูกมีดอกใส่สองโลตอนนี้ไม่มีสะสมอาหารเฉยๆก็ใส่ยิปซัมแค่โลเดียวอย่างเงี้ยครับ แต่ ตัวหกสามสามหรือว่าสิบห้า ห้า ยี่สิบเพื่อนๆก็ดูขนาดทรงพุ่มเนาะ เราเน้นสะสมครับเราไม่ต้องใส่เยอะเหมือนช่วงเราจะเอาดอกนะ อย่างผมเจ็ดปีเข้าปีที่แปดผมก็จะใส่ครั้งละเจ็ดขีดถึงหนึ่งกิโลครับตัวอินทรีย์เคมีหกสามสามกับสิบห้า ห้า ยี่สิบ อันนี้พูดเรื่องทางใบจบแล้วนะคือใส่สิบห้า ห้า ยี่สิบสลับกับเคมีอินทรีย์หกสามสาม พอมีการแตกใบอ่อนก็จะใส่ยิปซัมร่วมด้วย อันนี้ทางดินนะครับ ส่วนทางใบนะครับผมก็จะฉีด จุลธาตุอาหารพืช แล้วก็แคลเซียมโบรอน ปุ๋ยน้ำหรือปุ๋ยเกล็ดก็ได้นะครับเลโซใกล้เคียงนี้เนาะ ห้า ยี่สิบห้า สามสิบ ผมใช้แค่นี้ครับฉีดสะสมเรื่อยๆนะครับ คือเพื่อนๆทางบ้านที่ใช้จุลธาตุอาหารพืชผมอยู่จะรู้เนาะเราพูดกันแค่สองตัวจุลธาตุกับอาหารพืชแต่จริงๆที่เพื่อนได้ไปอ่ะมันห้าชนิดที่มองเห็นด้วยตาเปล่าห้าชนิดแต่ที่ส่วนผสมในนั้นอีก คือธาตุอาหารครบแล้วครับเพื่อนๆเอาง่ายๆเนาะไม่ต้องไป ไปใส่อะไรให้มันยุ่งยากเปลืองต้นทุนนะครับ ทุกคนที่ทำตามผมมาก็จะรู้นะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยต้นสมบูรณ์จริงไหมลดต้นทุนจริงไหมตัดลูกแล้วต้นโทรมหรือเปล่าเพื่อนๆจะรู้นะคำตอบอยู่ในใจทุกคนแล้วนะครับ ก็มันแค่นี้ครับเพื่อนๆผม ผมไม่อยากให้เพื่อนๆเนาะ ไปเชื่อตามร้านขายยาหรือว่าเขาจัด โปรโมชั่นแล้วมีเซลล์มาแนะนำเนี่ย ผมกลัวเพื่อนๆจะ อย่างที่ผมพูดไปตอนต้นอ่ะจะออกงานไปเที่ยวเนี่ยเพื่อนๆไหนจะทารองพื้นทาแป้งทาโลชั่นทา อะไรนักหนาไม่รู้นะครับเนาะฝ่าจะได้ไปครับเอาเอาง่ายๆครับก็ทาโลชั่นและทาแป้งก็ไปได้เหมือนกันเหมือนกันอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆ ผมที่ออกมาพูดวันนี้ก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับเราต้องลดต้นทุนครับ ตอนนี้ทุเรียนก็ปลูกมากขึ้นแล้วเวียดนามเองก็ส่งออก ผลสดได้เหมือนเรานะครับยังไงต้องลดต้นทุนก่อนนะครับ การลดต้นทุน ไม่ได้หมายความว่า เอ่อ เรา ได้ผลผลิตน้อยนะลดต้นทุนต้องได้ผลผลิตคงเดิมแล้วก็ ต้นทุเรียนต้องไม่โทรมนะครับแล้วก็ คุณภาพต้องดีด้วยนะครับวิธีการของผมเนาะ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆใครคือตอนนี้ครับคือผมก็ต้องทำงานด้วยเนาะใครโทรมาผมอาจจะไม่ได้รับสายนะครับยังไงช่วยแอดไลน์ปรึกษากับโรจน์นะครับหรือเกษตรรับทราบก็ได้ครับ แล้วก็เบอร์โทรหน้า call center เนาะก็โทรโทรได้ครับแต่ตัวผมเองอะบางครั้งไม่สะดวกรับสายนะครับเพราะว่าตอนนี้ ภารกิจมันเยอะจริงๆครับแต่ก็ยินดี ตอบทุกคำถามนะครับยังยินดีตอบทุกทุกคำถามเหมือนเดิมนะครับ แต่เราอาจจะไม่ได้ตอบไม่ได้รับโทรศัพท์ทุกคนเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็วันนี้เนาะผมก็มีธรรมะดีๆมาฝากอีกนะครับคือเราทำงานกันแล้วเนาะ วันนี้ผมจะอยากเสนอธรรมะดีๆของพระพุทธเจ้านะครับ ที่ ผมคือเราทำทุเรียนแล้วก็หวังรวยนะผมจะบอกจะบอกเหตุผลสมความปรารถนานะครับ ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้นะครับแต่บางครั้งเราเราไม่ได้ไม่รู้นะผมก็จะมาบอกนะครับ คือเราทำทำทำห้าอย่างครับเพื่อนๆมันจะสมความปรารถนาทั้งชาตินี้และชาติหน้านะครับ เอ่อผมก็ทำตาม ผมก็ทำตามนี้มาระยะหนึ่งนะครับ ผมว่ามีผลดีต่อชีวิตผมมากๆเลยครับ คือ มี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 ห้าข้อนะครับที่เพื่อนๆต้องทำเนาะลองดูเลยนะครับผมว่าทำแล้วได้ผลครับ ข้อแรกนะครับ ศรัทธาก่อนนะครับเราต้องศรัทธาในพระพุทธเจ้าเรานะครับศรัทธาด้วยเต็มร้อยเลยนะครับไม่มีคนอื่นมาเกี่ยวข้องเนาะศรัทธาพระพุทธเจ้า รักษาศีลห้าครับเพื่อนๆ ผมเองเห็นผมอย่างนี้นะครับผมรักษาศีลห้านะครับรักษาศีลห้าแต่จะไม่สมบูรณ์ตรงผมก็มีดื่มบ้างเป็นบางครั้งนะครับ อันดับแรกศรัทธาพุทธเจ้าอันดับที่สอง รักษาศีลฮะ แล้วก็สุตตะครับฟังคำของพระพุทธเจ้านะฮะสุตตะ สุตตะคือคำสั่งสอนของของพระพุทธเจ้าเราต้อง หมั่นฟังนะครับเพราะว่าเราจะฟังในสิ่งเราจะรู้ในสิ่งที่เราไม่รู้นะฮะศรัทธาศีลสุตตะจาคะครับเพื่อนๆ เราต้องมีการให้เนาะให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนะครับเพื่อนๆ ให้แบบเราละความตระหนี่ครับ ให้แบบบริจาคเราไม่ต้องเขียนชื่อเราก็ได้ครับเนาะเราเราเราให้ คือเราให้เต็มใจที่จะให้ครับให้โดยไม่หวังผลนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ปัญญาเนาะ รู้เกิดรู้ดับครับศรัทธาศีลสุตตะจาคะคือการให้แล้วก็ปัญญา ปัญญาคือเรารู้ว่าเกิดรู้ว่าดับ รู้ว่าได้มารู้ก็ต้องเสียไป คือทุกอย่างในโลกนี้ไม่แน่นอนนะครับมันเราเราเข้าใจตรงนี้ได้นะก็จะเกิดปัญญาครับเราไม่เกิดความทุกข์ไม่เกิดการยึดติดนะครับ ผมเองผมก็อยากนำเสนอ สิ่งดีๆนะครับให้กับเพื่อนๆที่ที่ชมอยู่ทางบ้านเนาะ ผมทำอะไรแล้วได้ดีผมก็อยากนำเสนอสิ่งที่ผมได้ดีให้เพื่อนๆได้รู้นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ เหตุสมความปรารถนานะครับ ศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ผมกับลูกชายของผมนะครับ ก็ มานำเสนอนะครับสิ่งที่เพื่อนๆอาจจะ คิดว่าไม่สำคัญปล่อยปละละเลยหรือว่าให้ความสำคัญในการสะสมอาหารทุเรียนมากเกินไปจนเพื่อนๆเปลืองต้นทุน ที่ผมคุยกับ ทางอาจารย์เนาะเหมือนเรากินเราปวดหัวนะครับเพื่อนๆ กิน กินยาพาราด้วยกินซาร่าด้วยกลายเป็นเรากินพาราไม่ใช่สองเม็ดแล้วครับกลายเป็นสี่เม็ดเกินความต้องการ ร่างกายเราก็รับไม่ไหวต้นทุเรียนเราถ้าใส่มากเกินไปมันก็จะเป็นโรคนะครับเพื่อนๆครับ สำหรับวันนี้ผมกับลูกชายต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ